เราได้ทำการทดลองในการฉีดพ่นและ ทางด้านใบก็ดีลำต้นก็ดีวัสดุปลูกก็ดีโรงเรือนก็ดี จากอัตราส่วนสองซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตรและเราได้ทำการปรับ และขยับทดลองมา สามซีซี และห้าซีซีเป็นลำดับต่อไปและสังเกตอาการไปอย่างช้าๆนะคะ
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gonเขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะดิฉันคุณแดงนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราได้ทำการผสมเกสร ไปแล้วนะคะเมลอน ชุดนี้เป็นชุดที่ นำเมล็ด ปลูกในวัสดุเลยนะคะซึ่งเราไม่ได้ทำการเลือก เลือกต้นกล้าแต่ปัญหา เยอะมากนะคะซึ่งจากจำนวนห้าสิบ ห้าสิบสี่ต้นนะคะเราจะเสียหายไปสิบสองต้นนะคะ เนื่องจากแคระแกนบ้างนะคะ ผสมเกสรแล้วเมล็ดฝ่อบ้างนะ หลายๆอย่างนะคะณเวลานี้ อายุของเมลอนที่ได้ ผ่านนะคะหรือหรือว่ามีความสมบูรณ์ ต้นที่สมบูรณ์จากต้นกล้าเนี่ย หนึ่งเดือนสิบเก้าวันนับตั้งแต่เราได้ทำการเพาะปลูกนะคะและผลเมลอนณวันนี้หลังจากผสมเกสรนะคะ ได้สิบแปดวันแล้วค่ะนี่แหละค่ะอายุ ของผลเมลอน ที่ได้สิบแปดวัน น้ำหนักใหญ่สุดนี่ หนึ่งจุดสอง กิโล นะคะ และ ขนาดนี้นะคะว่า จะมีน้ำหนักประมาณนี้แล้วค่ะจะรอลุ้นต่อไปนะคะว่าจะมีน้ำหนักเท่าไหร่หลังจากที่ เมลอน ได้มีคุณภาพเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือความหวานจะเป็นอย่างไรเราจะติดตามกันนะคะ เรามีปัญหาค่ะสำหรับการปลูกเมลอนครั้งนี้ แต่ว่าเราก็ผ่านมาได้โดยดี นะคะ เราได้ทำการทดลองในการฉีดพ่นและ ทางด้านใบก็ดีลำต้นก็ดีวัสดุปลูกก็ดีโรงเรือนก็ดี จากอัตราส่วนสองซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตรและเราได้ทำการปรับ และขยับทดลองมา สามซีซี และ ห้าซีซี เป็นลำดับต่อไปและสังเกตอาการไปอย่างช้าๆนะคะ ซึ่งการทดลองครั้งนี้ที่เมลอน ได้ผลผลิตมาถึงณเวลานี้ณวันนี้นะคะ ผลของเมลอนนี่จะเรียบ สวย นะคะ ออกลายได้สวยลูกไม่แตก ยังเรายังไม่พบเลยค่ะว่า จะพบว่าเป็นใบไหม้หรือเปล่า เป็นราน้ำค้างหรือไม่นะคะ หรือ ต้นแตกหรือเปล่าเรายังไม่พบนะคะ หลังจากผลทดลองมาปรากฏว่า สามซีซี นี่ดีที่สุด นะคะ ซึ่งทางบริษัทของเรา ได้ทำการทดลองแล้วหลายครั้งและสังเกตอาการหลายครั้งแล้วค่ะ สามซีซี นะคะ ท่านผู้ชมที่ได้ชมคลิปนี้สามารถปรับเปลี่ยนการใช้ได้เลยค่ะ ซึ่งการทดลอง ใดๆในทุกครั้งที่ได้ทดลองนี่จะสังเกตอาการทุกวัน อัตราส่วนที่ใช้นี่ ก็สังเกตต้นเมลอนและผลของเมลอนนะคะ ว่าท่านผู้ชมจะเห็นได้เลย ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไรนะคะ ทุกครั้งที่เราสังเกตอาการนี่ก็ จะออกมาแบบนี้แหละค่ะ จากการทดลองทุกครั้งนะคะ และเราจะใช้ร่วมกับ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์อย่างอื่นด้วยนะคะ ในวัสดุปลูก เราจะไม่ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง อย่างเดียวนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนและใช้ร่วมกับ ปุ๋ยใดๆอย่างอื่นได้เลยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชม ได้ชมในคลิปนี้ และได้ปรับเปลี่ยนอัตราการใช้ ของสารเสริมบำรุงพืชที่เราได้ทำการทดลองใช้นี่ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ เป็นมาตรฐานที่ดีที่สุด ฉีดพ่นทุกวันได้นะคะ สำหรับวันนี้ ดิฉัน ได้ผลเมลอนออกมาแล้วค่ะ คลิปที่แล้วเท่าไข่ไก่ นะคะ คลิปนี้ เท่านี้ละค่ะ สำหรับวันนี้ ดิฉันจะพาชมแค่นี้นะคะ แล้วติดตามคลิปต่อไป ในการชิมว่าจะหวานหรือไม่นะคะ และจะทำการทดลองปลูกอีกนะคะว่าจะสำเร็จ เพียงใด ถ้าท่านผู้ชมท่านใด มีปัญหาหรืออยากได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับการใช้สารเสริมก็ดี หรือการเพาะปลูกเมลอนก็ดี ติดต่อได้นะคะ คุณแดงค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ หก เก้า ห้า สาม ศูนย์ นะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ ถ้าถ้าท่านเป็นฟาร์มใหญ่หรือเป็น เป็นกิจการที่เยอะๆนะคะ ก็ขอให้ท่านลองลองทดลองใช้ก็ได้ค่ะ นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไฟในใจ ไม่เคยมอดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา